กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็น เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าวไอที พูดข่าว ไอ ที ในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับ iOS สิบสี่ นะครับ เรามาสรุปดีกว่าว่าฟีเจอร์ที่น่าสนใจของ iOS สิบสี่ ที่มีการอัปเดตมาในครั้งนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ อันแรกเลยที่เขาพูดถึงในเรื่องของหน้า Home ก็มีการปรับใหม่นะครับ สามารถเพิ่ม Widget ได้ รวมถึงฟีเจอร์ Picture-in-Picture ก็มีมาให้เราได้ใช้กัน App Library และอื่นๆเนี่ยก็จะมีการอัปเดตอีกเพียบเลย สามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใช้ iOS สิบสี่ นะ ล่าสุด Apple ได้มีการปล่อยอัปเดต iOS สิบสี่ ระบบปฏิบัติการเวอร์ชันใหม่ล่าสุดอย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งความเปลี่ยนแปลงหลักๆ ก็คือในเรื่องของหน้า Home ที่เป็นแบบใหม่นะครับ สามารถใส่ Widget ได้ สามารถเพิ่ม App Library ฟีเจอร์อื่นๆ อีกมากมายที่น่าสนใจนะครับ คุ้มค่าสำหรับใครที่ใช้ Apple มาก่อนเนี่ยก็จะรู้สึกชอบมากเลย โดยผู้ใช้ iPhone สามารถอัปเกรด iOS สิบสี่ ได้นะครับ โดยการไปที่ Setting ไปที่ General และก็ Software Update นั่นเอง iPhone รุ่นใดบ้างนะครับ ที่ได้รับการอัปเดตเป็น iOS สิบสี่ อันแรกคือ iPhone สิบเอ็ด สิบเอ็ด Pro สิบเอ็ด Pro Max เอ็กซ์ เอส เอ็กซ์ เอส Max เอ็กซ์ อาร์ X แปด แปด Plus เจ็ด เจ็ด Plus หก เอส หก เอส Plus เอส อี รุ่นแรก เอส อี รุ่นล่าสุด สองพันยี่สิบ และ iPod Touch รุ่น เจ็ด นะครับ มาดูกันว่า iOS สิบสี่ ปีนี้เนี่ยมีของใหม่อะไรบ้าง อันแรกในเรื่องของการออกแบบ Widget ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ Widget ได้รับการออกแบบใหม่ให้สามารถวางบนหน้าจอ Home ได้โดยตรง ไม่ว่าจะเป็น Widget ขนาดเล็ก ขนาดกลางและขนาดใหญ่นะครับ ช่วยให้เราเนี่ยสามารถเลือกปริมาณของข้อมูลที่จะแสดงได้ การซ่อน Widget จะใช้พื้นที่หน้าจอ Home โดยใช้ประโยชน์ต่างๆได้อย่างสูงสุดนะครับ ใช้ระบบอัจฉริยะอุปกรณ์เพื่อดึง Widget ที่ใช้ขึ้นมาแสดงในเวลาที่เหมาะสมก็ทำได้เหมือนกัน Gallery Widget รวมถึง Widget ทั้งหมดที่มีให้เลือกหาและให้เลือกใช้นะครับ ก็มีเยอะมาก Widget ของ Apple ที่ออกแบบใหม่สำหรับสภาพอากาศนาฬิกาปฏิทิน News ข่าวสาร แผนที่ ฟิตเนส รูปภาพนะครับ รวมถึงการแจ้งเตือน ความจำ หุ้น เพลง ทีวี เคล็ดลับ โน้ตคำสั่งลัดนะครับ แบตเตอรี่ เวลาหน้าจอ ไฟล์ พอดแคสต์ แล้วก็คำแนะนำโดย Siri ต่อมาอีกอันหนึ่งที่เป็นของใหม่ก็คือคลังแอปครับ ที่เรียกว่า App Library เป็นคลังแอปในการจัดหมวดหมู่ทั้งหมดของคุณโดยอัตโนมัติ อีกอันหนึ่งที่ใหม่ขึ้นมาอีกก็คือดีไซน์ที่เรียบง่ายครับ สายโทรเข้าและสายโทรแบบ FaceTime จะแสดงเป็นป้ายประกาศที่ด้านบนสุดของหน้าจอครับ Siri มีดีไซน์ใหม่ดูเรียบง่ายและประหยัดพื้นที่ ช่วยให้เราเนี่ยสามารถอ้างอิงข้อมูลของหน้าจอทำงานได้ราบรื่นมากยิ่งขึ้น ในเรื่องของข้อความก็มาใหม่ครับ การสนทนาที่มีปักหมุดช่วยให้ปักหมุดข้อความของเราทำงานได้ครบถ้วนได้มากสุดถึง เก้า ข้อความเลยทีเดียวครับ อีกอันหนึ่งก็คือมีโมจิ ทรงผมใหม่ๆมีถึง สิบเอ็ด ทรงเลย รวมถึงเครื่องประดับศีรษะนะครับ ให้มาถึง สิบเก้า แบบสำหรับการปรับมีโมจิของเราก็สามารถทำได้ แล้วก็การทำสติกเกอร์มีโมจิก็จะมีเพิ่มขึ้นมาในบางฟังก์ชันด้วย อีกอันหนึ่งคือแผนที่ครับ เส้นทางการปั่นจักรยาน แนะนำเส้นทางสำหรับการปั่นจักรยานบนท้องถนน เอื้อให้สำหรับคนที่ชอบปั่นจักรยานหาเส้นทางได้อย่างสบายๆ การแนะนำเส้นทางสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าช่วยให้เราวางแผนการเดินทาง เพื่อที่จะหาสถานีการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าของเราในระหว่างทางได้ มีการแนะนำเรื่องของการจราจรนะครับ ช่วงไหนติดขัดช่วงไหนราบรื่นก็จะมีแนะนำด้วยในเรื่องของแผนที่ที่มีการอัปเดตเพิ่มขึ้นมาครับแอปคลิปแอปคลิปเป็นส่วนเล็กๆของแอปพลิเคชันนักพัฒนาสร้างขึ้นและเราเนี่ยสามารถที่จะค้นพบได้ในเวลาที่เราเนี่ยต้องการที่จะโฟกัสงานทีละอย่างนะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้เข้ามาช่วยได้ การแปลภาษาครับ แอปแปลภาษาแบบใหม่นะครับ ที่ออกแบบมาสำหรับการสนทนา สามารถใช้งานแบบออฟไลน์ได้อย่างเต็มรูปแบบ เพื่อใช้ในการสนทนาเนี่ยมีความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น Siri ดีไซน์เรียบง่ายมากขึ้น ประหยัดพื้นที่บางส่วนด้วยนะครับ แล้วก็ครอบคลุมการใช้งานมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยถึง ยี่สิบ เท่าใน สาม ปีที่ผ่านมาเลยทีเดียว การค้นหาครับ สามารถค้นหาได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาแอปพลิเคชันรายชื่อไฟล์ ข้อมูลแบบสั้นๆ รวมถึงสภาพอากาศและหุ้นครับ ก็ค้นหาได้ ในเรื่องของบ้านก็มีการอัปเดตมานะครับ ตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของการติดตั้ง ทำงานอัตโนมัติ ในเรื่องของแสงไฟครับ ปรับสภาพแสงได้สำหรับหลอดไฟที่รองรับนะครับ กับการควบคุมจากระยะไกล Safari ครับ มีการปรับปรุงประสิทธิภาพให้ดีมากยิ่งขึ้น ในเรื่องของเครื่องมือ JavaScript ที่เร็วกว่าเดิมกว่าที่เคยมีมา พูดง่ายๆคือไหลลื่นกว่าเดิม AirPods ครับ เสียงตามตำแหน่งของการติดตั้งศีรษะแบบ dynamic นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของ AirPods Pro วางตำแหน่งเสียงได้ทุกจุดในพื้นที่ที่สร้างประสบการณ์เสียงรอบทิศทางได้เต็มอิ่มมากขึ้น ความเป็นส่วนตัวครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีในเรื่องของการป้องกันไม่ให้นักพัฒนาอื่นนะครับ คือป้องกันอีกชั้นหนึ่งเพื่อไม่ให้แอปพลิเคชันบางแอปเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ การช่วยการเข้าถึงอันนี้ก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามา App Store ก็จะมีการบอกรายละเอียดที่สำคัญมากยิ่งขึ้น ในเรื่องของกล้องนะครับ มีการปรับปรุงประสิทธิภาพการถ่ายช็อตต่อช็อตได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ CarPlay ก็มีมาให้เราได้ใช้นะครับ เมื่อต้องการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือเข้ากับอุปกรณ์บนรถยนต์เนาะ FaceTime ปรับปรุงคุณภาพวิดีโอนะครับให้ละเอียดมากขึ้นเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี บน iPhone X ขึ้นไป ในเรื่องของสุขภาพก็จะมีเรื่องของการผ่อนคลายก่อนนอน การดูแลบันทึกข้อมูลกิจวัตรประจำวันของเรานะครับ ดูแลได้ละเอียดมากยิ่งขึ้น แป้นพิมพ์ก็จะมีหลายภาษามากยิ่งขึ้นนะครับ ในเรื่องของรูปภาพก็จะมีฟิลเตอร์เรียงคอลเลกชันของภาพของเราค้นหาภาพได้ง่ายขึ้น การเตือนความจำก็จะมีมาให้พัฒนามากยิ่งขึ้น เสียงบันทึกนะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ช่วยในการจัดระเบียบเสียงที่เราบันทึกไว้ อันนี้ก็เป็นหลายๆสิ่งนะครับที่มีเพิ่มเข้ามาใน iOS สิบสี่ และเรานำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นข้อมูลประกอบการใช้งานของเพื่อนๆนะครับสำหรับใครหลายคนที่อยากใช้ iOS สิบสี่ และเพิ่งจะได้อัปเดตมานะครับ ก็ลองเข้าไปใช้งานดูเนาะและทั้งหมดนี้แหละครับคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆดีๆและคอนเทนต์ของเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับบ๊ายบาย